สวัสดีค่ะพ่อเคนค่ะ
เอออ้าวหวัดดีให้โชคให้หมานเด้อบาดนี่
ค่ะ ค่ะ มาตามแนวทางกับพ่อเคนเนาะคุณพ่อ
เอองวดนี่ เออเออ
ในงวดวันที่2 มกราคม68เนาะค่ะ
เออ
ปีใหม่ปีหน้าเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
คุณพ่อ ว่าฝันแล้วว่าสั่น คุณพ่อฝันเมื่อไรคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
มาตามสดๆหอนๆเนาะ
เออ
ฝันแนวใดเนาะคุณพ่อว่าสู้ฟังหน่อยค่ะ
เดี๋ยวว่า ฝันน่ะมันน่ะ ฝันคือเก่าล่ะฝันน่ะ เพิ่นมาหาคนเพิ่นมาหาคือเก่า
ค่ะ
มาหาคนแต่ว่าก็คนบ้านเฮานี่ล่ะธรรมดาละ
อืม
นุ่งผ้าแพรก็บ่ได้ บ่ได้แต่งตัวโก้ดอก
ค่ะ
มาหาคนได มีแต่ผู้ชายเบิด
อืม
เออ มาบาดนี้สิเป็นจิตนาคือเก่าก็บ่ฮู้
ค่ะ
เอ้า มาจากไหนว่ามาจากไหนหมู่เจ้ามาหยังวะ โอ้ข้อยคือฮอดคือถึง ปีใหม่แล้วเพิ่นว่า
อืม
แล้วก็เอาปลาให้8ตัว
เอาปลาให้8 โตว
8ตัวเอาย่างกินซะปีใหม่แล้วว่ะ
โอ้
พักย่างกินเด้อเพิ่นว่า
อืม
อย่าไปเอิ้นหลายเอิ้นคนมากินเอิ้นจักผู้เดียว ปลา8ตัว นี่จิตนาแท้ๆตัวนี้
ปลา8 ตัวให้เอิ้นคนผู้เดียว
เออ เจ้าอย่าไปให้ผู้ใดกินได้ให้เอิ้นผู้เดียวไปกิน ปลา 8ตัวนี่
อืม
คนหาคนมานำกันนี่เพิ่นเอาปลามา ให้ เอาสู่หมู่กินซุปหมู่ใส่ว่าให้กินเอิ้นมากินผู้เดียว
อืม
นี่ล่ะ ปีใหม่แล้ว ข้อยมาให้เจ้าแล้วว่า
ค่ะ
เอาคิดเบิ่งบัด
จั่งไหนต่อบัดนี้
ก็ซ้ำนี่ล่ะ
ฝันซ้ำนี่
เออ
เป็นผู้เฒ่า
คิดซ้ำกัน
เป็นผู้เฒ่าผู้ชาย
ก็บ่เฒ่าแฮง
ก็บ่เฒ่าแฮง
<coughs> กลางคนนี่ล่ะ
แต่ว่ามานี่ห้าคน
หาคน เพิ่นมากันหาคน
อืม ค่ะ
เออ มันเข้าปีใหม่แล้วข้อยเอาปลามาให้เจ้า8ตัว บาดนี้เจ้าจะเฮ็ดจังไดก็เฮ็ด แต่ว่าเอิ้นคนผู้เดียวเท่านั้นไม่กินอย่าเอิ้นหลายเด้ว่าซั่น
ค่ะ
นะ จังไดวะ
โอ
คิดซอย้กันเบิ่งเฮา
คุณพ่อคิดว่าเป็นตัวใดน้อ
ฮะ
ถ้าตีออกมาเป็นเลขคุณพ่อคิดว่าเป็นตัวใด
เริ่มแรกแล้วก็หาก่อนแล้ว
เพราะว่ามาหาคน
เพิ่นมาหาคน
อืม
บาดนี้ <coughs> บาดนี้ ปลาก็เป็นแปด
ค่ะ
เอิ้นมากินผู้เดียวหนึ่งว่า
เป็นหนึ่ง
หนึ่ง
อืม
581ที่ล่ะ
581เลขสามตัวเลย
3ตัว
อืม
581 เลย
ก็ตัดกับหมุนเอาเนาะในนี้
เออ นี่ล่ะ ก็บ่ให้เอิ้นผู้ใดเอิ้นบ่ให้เอิ้นหลายเอิ้นคนผู้เดียวมากิน
อืม
โอ้ปลาตั้ง8 โตบ่ให้เอิ้นคนหลายเอิ้นให้เอิ้นผู้เดียว เมื่อคืนนี่ฝันคืนนี่
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเลย
เออ
ค่ะมาตามคุณพ่อมื้อนี้วันที่18เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
บ้าว่าฝันคักแล้ว เพิ่นเอาปลามาให้ แต่ว่ามือมันออกหลอออกนิ้วนี่ นิ้ว
อืม
ก้อยกลางนิ้วกลางนี่
ค่ะ
แนวนี้ได้เงินบ่
อืม
แล้วจะได้เงินอีหยังบ่ฮู้ล่ะ
แนวนี้ได้เงินแม่นบ่มีโชคแม่นบ่คุณพ่อ
ก็ได้อยู่ มันได้น้อย
อืม
ได้น้อย
แต่ว่าหันบ่ฮู้ว่าโชคหยังเนาะ
เออจังจะส่งหยังเขา
อาจสิ
ได้เงินแนวนี้
ได้โชคหรือว่ามีโชคต้อนรับปีใหม่ก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออเออเออ
ค่ะ เป็นแนวทางของคุณพ่อเนาะ
เออ
เลข3ตัวเพิ่นให้มา581ค่ะ
เออนี่ล่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ
เออ
ตัดกลับหมุนเอาค่ะ
หมุนเอา
ค่ะ
คือว่า บ้านนี้ สิแปลแล้วอื่นก็แปลบ่ได้
ค่ะเพราะว่ามันสุดซ้ำนี่เนาะ
เออ
ค่ะแต่ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วอยากตีตัวเลขเพิ่มก็สามารถตีได้เนาะคุณพ่อ
เออเขา เออหมุนหน้าหมุนหลังเอาจับหน้าจับหลังใส่กันเอา
ค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะพูดคุยกันว่าฝันแนวนี้ท่านผู้ชมทางบ้านสิตีเลขเป็นตัวใดค่ะ
เออ บางที่ที่เขาบ้านที่อีกก็บ่ฮู้
เพิ่นเอามาให้อยู่เฮือนบ่
เพิ่นเอามาให้เออ
อยู่เฮือนบ่คะคุณพ่อ
เออเอามาให้หยังว่า
บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
124ว่า
124บ้านเลขที่คุณพ่อนี่ออกดูเนาะคุณพ่อเนาะ
ออกรู้ออกรู้ยังว่า
ค่ะ บ้านเลขที่พ่อเคนนี่ออกดูติดบ้านเลขที่ไว้นำเนาะคุณพ่อค่ะเพราะว่า
เออเออ เนี่ยเพิ่นเอามาให้
เพิ่นเอามาให้อยู่เฮือนนี่ย่างกินอยู่นี่มันบอกคุณพ่อ
ก็เพราะท่านเฮ็ดจังไดบ้านก็ให้เมียเพิ่นเอิ้นคนผู้เดียวมากิน
อืม
นี่ล่ะ
ค่ะ
คิดคักๆว่าบางทีจะออกบ้านเลขที่บ่
โอ้ค่ะเอามาให้อยู่นี่เนาะค่ะมาให้อยู่บ้านนี่แต่ว่าบ่ทันย่างแต่เพิ่นบอกให้ย่างกินเนาะค่ะ
เออเออ เออเพิ่นว่าปีใหม่ เอิ้น หมู่มากินสาเพิ่นว่าจะให้ปลาแปดโต
อืม อืม อืม
แปดโตบาดเอาเอิ้นคนผู้เดียวบ่ให้เอิ้นหลายคน
อืมให้เอิ้นผู้เดียวมากินอยู่นี่
เออเอิ้นผู้เดียวเด้อ
อืมค่ะ
นี่ล่ะ
ค่ะ ฟังคักๆแล้วก็ตีตัวเลขให้แตกเนาะคุณพ่อแต่ว่าแนวทางคุณพ่อเพิ่นให้มาก็คือ581เนาะ
เออ 581
กับบ้านเลขที่ค่ะ
เออ
เป็นแนวทางของ
124
ค่ะ
บาทจังซี่
124เนาะค่ะเป็นแนวทางของคุณพ่อในงวดนี้ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ
เออ เออ เออ
มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อเคนสุขูสุคนค่ะ
เออ
คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่กะซ้ำนี่ละเออ
ค่ะ ขอบคุณพ่อเคนได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเคนค่ะ
อ้าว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 หวัดดี
ในงวดวันที่2มกราคม68นี่ค่ะ พ่อเคนนี่เพิ่นก็ฝันสั้นๆคือการฝันบ่ยาวเนาะค่ะ ในความฝันนี่ฝันเห็น ผู้ชายเพิ่นว่า มาหาเพิ่นอยู่เฮือนนี่ละเพิ่นว่าค่ะ มาแล้วก็บอกว่า เอาสิเอาปลาให้8ตัวเด้อเพิ่นว่าเอาไว้กินปีใหม่เพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าให้คนมากินนี่ คนเดียวกับพ่อเด้อเพิ่นว่าค่ะ ให้เอิ้นคนมากินนี่ คนเดียวกับพ่อเพิ่นว่าปลา8ตัวนี่ให้ย่างสู่กันกินเพิ่นว่า แต่ว่าให้ไปเอิ้นคนผู้เดียวมากินเพิ่นว่าให้มากินอยู่เฮือนหลังนี่ล่ะเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะ แนวทางคุณพ่อให้มาก็คือ581เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันเน้นเนาะค่ะ วงกลมให้เนาะค่ะ581เพิ่นว่าค่ะ5นี่ตีมาจากผู้ชาย5คนเพิ่นว่าค่ะ ส่วน8นี่ ตีมาจากปลา8ตัวเพิ่นว่าค่ะ1นี่ตีมาจากให้ไปเอิ้นคนผู้หนึ่งเพิ่นว่าค่ะ ให้ไปเอิ้นคนคนเดียวมากินเพิ่นว่าค่ะ ก็คือ581เพิ่นให้มาเลข3ตัวเนาะค่ะ ตัดกับหมุนเอาเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็อีกคุ้มหนึงก็คือบ้านเลขที่เนาะค่ะ124เพิ่นว่า อย่าลืมเพิ่นว่าวงกลมให้เน้นพร้อมเนาะค่ะ เพราะว่าบ้านเลขที่นี่ออกดูแห้งเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็เขาเอาปลามาให้อยู่เฮือนให้มากินปีใหม่อยู่นี่เพิ่นว่าให้เอิ้นคนมากินอยู่นี่ให้ย่างปลาอยู่นี่เพิ่นว่าบ่แน่อาจสิมาบ้านเลขที่ก็ได้เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็เพิ่นให้โตกันมาเนาะค่ะ เพิ่มเติมหลังคลิปเพิ่นว่าโตกันตัวนี้ก็คือ582เพิ่นว่าค่ะ ขึ้นไปในแต้มหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อก็เลยให้เลข3ตัว582เป็นโตกันเนาะค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเคนในงวดวันที่2มกราคม68นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุขคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ